อุ๊ยตายแล้วคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะวันนี้อุ๊ยตายมายืนคู่กับน้องหมีหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมจึงต้องมาเปิดกับน้องหมีคุณผู้ชมไม่รู้แล้วใช่ไหมคะน้องหมีนี่เขาดียังไง <laughs> นี่เกิดจากการสร้างนวัตกรรมและผลงานของน้องๆนักเรียนโรงเรียนตากพิทยาคมจังหวัดตากนั่นเองค่ะนี่เกิดจากนะคะผลงานนวัตกรรม Active Learning มีดียังไงมีประโยชน์อย่างไรจากหมีตัวนี้ล่ะคะ <laughs> อยากทราบใช่ไหมคะอยากทราบก็ต้องตามจุ๋มไปสิคะ
ณ ปัจจุบันจะเห็นได้ว่าการเรียนแบบ Active Learning สามารถเข้าถึงทุกภูมิภาค ทุกจังหวัด อย่างโรงเรียนตากพิทยาคมจังหวัดตาก ได้ปรับเปลี่ยนให้ผู้เรียนนำเอากระบวนการสร้างความรู้ไปใช้ประโยชน์ได้จริง ทั้งในชีวิตประจำวันและการเรียนรู้ในสถานศึกษา โดยผู้เรียนสามารถสร้างนวัตกรรมได้ตั้งแต่ระดับมัธยมตอนต้น จากนั้นนำไปต่อยอดได้ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โดยให้เด็กได้เรียนรู้แบบปฏิบัติเชิงวิจัยนำไปเชื่อมโยงกับชุมชนท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกัน เด็กแต่ละคนจะสามารถออกไอเดียในการยกระดับคุณภาพชีวิต ครอบคลุมการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ
ใบบัวจ้าทำไมใบบัวถึงเลือกทำนวัตกรรมนี้ลูก
เพราะว่านวัตกรรมนี้นะคะ ได้มาจากคือว่าครูเนี่ยมอบโจทย์ให้หนูนะคะ มาทำหุ่นจำลองเพื่อเราจะสาธิตเนี่ยค่ะเวลาเราเจอสถานการณ์ฉุกเฉิน มีคนเจออุบัติเหตุเนี้ยค่ะ แล้วก็มีภาวะการหยุดหายใจหรือว่าหัวใจหยุดเต้น เราก็จะสามารถช่วยเขาสามารถดำเนินชีวิตตามปกติได้ค่ะ คือตุ๊กตาเนี่ยก็คือมันเหมือนรูปร่างคล้ายคนนะคะเราสามารถดัดแปลงเอายัดขวดเข้าไปข้างใน แล้วก็สามารถปั๊มได้ค่ะ เพื่อเวลาเราปั๊มนะคะ มันจะได้เกิดเสียงค่ะ เสียงดังนี่คือเราจะเป็นการนับ 1 2 3อย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็คือทำให้คนที่มาเรียนรู้เขารู้ว่ามันมีจังหวะของการ
ใช่ใช่ค่ะ
หัวใจ
ใช่ค่ะ
เราปั๊มอยู่ถูกไหมคะ
ค่ะ
หนูคิดว่าการเรียน Active Learning เนี่ย ณ วันนี้ทำให้หนูประสบผลสำเร็จ
หลังจากที่ Active Learning เข้ามาเนี่ยนะคะ หนูก็รู้สึกว่าหนูสนุกแล้วก็ไม่เบื่อค่ะ เป็นการเรียนรู้ใหม่ ๆ แบบว่าได้คุยกับเพื่อนได้แบบคิดกันเองแล้วก็ลงมือทำจริง ได้รู้แบบได้รับทราบปัญหา แล้วก็แก้ไขปัญหาโดยมีครูเนี่ยแนะนำค่ะ Active Learning เนี่ยสามารถเข้ามาเป็นการศึกษาใหม่ที่แบบได้ทุกเรื่องเลยนำไปใช้ได้กับชีวิตจริงค่ะ
อย่างไรก็ดีการส่งเสริมการเรียนการสอนแบบ Active Learning นี้ โรงเรียนตากพิทยาคม สามารถนำไปปรับใช้กับทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ อย่างวิชาภาษาไทย น้องๆระดับมัธยมต้น ก็สามารถนำสุภาษิตมาดัดแปลงเป็นข้าวของเครื่องใช้ และเกมบัตรคำต่างๆ ได้ทั้งความสนุกและความรู้อีกด้วยส่วนกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ ก็ให้น้องๆสร้างระบบดาวเคราะห์ด้วยของกิน เพื่อง่ายต่อการจดจำและยังนำไปทานกับครอบครัวอย่างมีสาระ ส่วนที่ขาดเสียไม่ได้คือการนำเอาตุ๊กตามาทำเป็นหุ่น CPR แทนหุ่น CPR ของจริงที่ค่อนข้างจะมีราคา สามารถนำตุ๊กตาที่เหลือใช้มาสร้างนวัตกรรมที่มีประโยชน์ต่อยอดความคิดเพื่ออนาคตได้
สำหรับกิจกรรม Active Learning ตัวนี้นะคะ ก็ทำให้นักเรียนค่ะได้มีโอกาสได้ลงมือทำกล้าคิดอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็มีการแสดงออกนะคะที่เป็นประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมที่เป็นเชิงความคิด สิ่งประดิษฐ์ หรือว่าเป็นในเรื่องของเทคโนโลยีด้วย นักเรียนก็มีประสบการณ์ในด้านนี้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นักเรียนก็ยังมีความสามารถเกี่ยวกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ค่ะ การทำงานร่วมกันเป็นทีมการใช้เทคโนโลยี แล้วก็การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้ามีกิจกรรมเกี่ยวกับ Active Learning มากขึ้นเรื่อยๆ เชื่อเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเราจะมีเป็นประเทศที่มีนวัตกรรมเป็นของตนเอง แล้วก็สามารถที่จะก้าวไกลไปในระดับโลกอย่างแน่นอนค่ะ
การที่ ใช้กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เนี่ยก็จะทำให้เด็กๆเนี่ยเขาได้คิดเองได้สืบค้นข้อมูลนะครับ สรุปองค์ความรู้ด้วยตัวเองได้ แล้วก็
ค่ะ
สามารถที่จะสื่อสาร กับผู้อื่นได้ด้วยความคิดของเขาเนี่ยและสุดท้ายก็คือสามารถบริการสู่สาธารณชนได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือเป็นสิ่งที่ น่าภาคภูมิใจ แล้วก็คิดว่าเด็กๆของเราน่าจะได้ทำทุกๆคนได้
ค่ะ ค่ะ
จากความสำเร็จในหลาย ๆ โรงเรียนดังกล่าว กระทรวงศึกษาธิการจะเร่งขยายผลให้มีโรงเรียนต้นแบบในทุกภูมิภาคให้ทั่วประเทศโดยเร็ว และเร่งขยายผลให้ครอบคลุมทุกสถานศึกษา และสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลง การจัดการเรียนรู้จึงเป็นรูปแบบที่สามารถสร้างความยั่งยืนในการพัฒนาคุณภาพ การศึกษาได้ครบทั้งระบบอย่างแท้จริง